ทุกคนวันนี้จะมาสอนทำหมี่กะทิสูตรพี่ญานะ อร่อยมาก ขั้นตอนแรกเอาพริกชี้ฟ้าแดง 130 กรัมไปแช่น้ำให้เปื่อยแล้วก็เอามาบดกับกะทิ 1.5 กิโล เสร็จแล้วเอาหอมแดงมาเจียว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 ให้หอมนะ เจียวให้เหลืองแล้วเอาพริกแกงที่เราบดไว้อะมาเท ลงไปนะ แล้วคนคนคนแล้วเติมกะทิลงไปได้2 กิโลนะ เสร็จแล้ว ใส่น้ำตาลปี๊บลงไป โลครึ่งนะน้ำตาลปี๊บอย่างดีนะ แล้วก็ใส่เกลือกับกะปิอย่างละ1 ขีดนะ ใส่ลงไป คนคนให้เข้ากันแล้วน้ำมะขามเปียก600 กรัม เสร็จแล้วน้ำปลา300 กรัมคนคนคนให้เข้ากันนะ เข้ากันดีแล้วใส่กุ้งลงไป5 กิโล กุ้งแม่น้ำก็ได้ กุ้งอะไรก็ได้ใส่ลงไป เสร็จแล้ว พอกุ้งสุกใส่เส้นเล็กลงไปเลย5 โลเหมือนกันทุกคน แล้วผัดให้เข้ากันนะ ผัดไปผัดมาผัดไปผัดมาจนกว่าเส้นจะสุกนะทุกคน แล้วก็เอาไปเทใส่กระมังแล้วไปตักขายหน้าร้านกันเลยจ้า ขายใส่กล่องเรียงสวยๆอย่างนี้นะลูกค้าเห็นกุ้งแล้วลูกค้าหยิบกันคนละกล่องสองกล่องนะทุกคน ใครอยากกินก็มาที่โกดังพี่ญาคนรุมนะจ๊ะ กล่องละ30จ้า